ปฏิจจสมุปบาทแห่งมิคสัญญีสัตถันตรกัป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อพระราชา ชนชั้นปกครอง ในสมัยที่ท่านกล่าวว่ามนุษย์มีอายุขัย 80,000 ปี ซึ่งข้อนี้เป็นการคำนวณเทียบส่วนแห่งความต้องการของกิเลสกับความเป็นอยู่ของมนุษย์ มีการกระทำชนิดที่เป็นไปแต่เพียงเพื่อการคุ้มครองอารักขา แต่มิได้เป็นไปเพื่อการกระทำให้เกิดทรัพย์ แก่บุคคลผู้ไม่มีทรัพย์ทั้งหลาย ดังนั้นแล้ว ความยากจนขัดสนก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด เพราะความยากจนขัดสนเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด อทินนาทานก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด เพราะอทินนาทานเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด การใช้สัตราวุธโดยวิธีการต่างๆก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด เพราะการใช้สัตราวุธโดยวิธีการต่างๆเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด ปาณาติบาต ซึ่งหมายถึงการฆ่ามนุษย์ด้วยกัน ก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด เพราะปาณาติบาตเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด มุสาวาท การหลอกลวงคดโกง ก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด สมัยนี้มนุษย์มีอายุขัยถอยลงมาเหลือเพียง 40,000 ปี เพราะมุสาวาทเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด ปิสุนาวาท การพูดจายุแย่เพื่อการแตกกันเป็นก๊กเป็นหมู่ทำลายความสามัคคี ก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด สมัยนี้มนุษย์มีอายุขัยถอยลงมาเหลือเพียง 20,000 ปี เพราะปิสุนาวาทเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด กาเมสุมิจฉาจาร การทำชู้ การละเมิดของรักของบุคคลอื่น ก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด สมัยนี้มนุษย์มีอายุขัยถอยลงมาเหลือเพียง 10,000 ปี เพราะกาเมสุมิจฉาจารเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด ผรุสวาทและสัมผัปปลาปวาท การใช้คำหยาบและคำพูดเพ้อเจ้อเพื่อความสำราญ ก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด สมัยนี้มนุษย์มีอายุขัยถอยลงมาเหลือเพียง 5,000 ปี เพราะผรุสวาทและสัมผัปปลาปวาทเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด อภิชฌาและพยาบาท แผนการกอบโกยและการทำลายล้าง ก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด สมัยนี้มนุษย์มีอายุขัยถอยลงมาเหลือเพียง 2,500 2,000 ปี เพราะอภิชฌาและพยาบาทเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด มิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิดชนิดเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนิยมความชั่ว ก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด สมัยนี้มนุษย์มีอายุขัยถอยลงมาเหลือเพียง 1,000 ปี เพราะมิจฉาทิฏฐิเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด อกุศลธรรมทั้งสามคือ อธรรมราคะ ความยินดีที่ไม่เป็นธรรม วิสมะโลภะ ความโลภไม่สิ้นสุด มิจฉาธรรม การประพฤติตามอำนาจกิเลส ก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด อย่างไม่แยกกัน สมัยนี้มนุษย์มีอายุขัยถอยลงมาเหลือเพียง500 ปี เพราะอกุศลธรรมทั้งสามนั้นเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด อกุศลธรรมทั้งหลายคือ ไม่ปฏิบัติอย่างถูกต้องในมารดา บิดา สมณะ พราหมณ์ และไม่มีกุลเชษฐาปจายนธรรม ความอ่อนน้อมตามฐานะสูงต่ำ ก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด สมัยนี้มนุษย์มีอายุขัยถอยลงมาเหลือเพียง 250 200 100 ปี สมัยนั้น จักมีสมัยที่มนุษย์มีอายุขัยลดลงมาเหลือเพียง10 ปี จักมีลักษณะแห่งความเสื่อมเสียมีประการต่างๆ ดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า หญิงอายุ5 ปีก็มีบุตร รสทั้งห้าคือ เนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย และรสเค็ม ก็ไม่ปรากฏ มนุษย์ทั้งหลายกินหญ้าที่เรียกว่ากุทรูสกะ ซึ่งนิยมแปลกันว่าหญ้ากับแก้ แทนการกินข้าว กุศลกรรมบทหายไปไม่มีร่องรอย อกุศลกรรมบทรุ่งเรืองถึงที่สุด ในหมู่มนุษย์ไม่มีคำพูดว่ากุศล จึงไม่มีการทำกุศล มนุษย์สมัยนั้นจักไม่ยกย่องสรรเสริญมัตเตยธรรม ความเคารพเกื้อกูลต่อมารดา เปเตยธรรม ความเคารพเกื้อกูลต่อบิดา สามัญญธรรม ความเคารพเกื้อกูลต่อสมณะ พรหมัญญธรรม ความเคารพเกื้อกูลต่อพราหมณ์ และกุลเชษฐาปจายนธรรม เหมือนอย่างที่มนุษย์ยกย่องกันอยู่ในสมัยนี้ ไม่มีคำพูดว่าแม่ น้าชาย น้าหญิง พ่อ อา ลุง ป้า ภรรยาของอาจารย์ และคำพูดว่าเมียของครู สัตว์โลกจะกระทำการสัมเพศสมสู่สัมส่อน เช่นเดียวกันกับแพะ แกะ ไก่ สุกร สุนัข สุนัขจิ้งจอก ความอาฆาต ความพยาบาท ความคิดร้าย ความคิดฆ่า เป็นไปอย่างแรงกล้า แม้ในระหว่างมารดากับบุตร บุตรกับมารดา บิดากับบุตร บุตรกับบิดา พี่กับน้อง น้องกับพี่ ทั้งชายและหญิง เหมือนกับที่นายพรานมีความรู้สึกต่อเนื้อทั้งหลาย ในสมัยนั้นจักมีสัตถันตรกัป การใช้สัตราวุธติดต่อกันไม่หยุดหย่อน ตลอดเวลา7 วัน สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจักมีความสำคัญแก่กันและกัน ราวกับว่าเนื้อ แต่ละคนมีสัตราวุธในมือ ปลงชีวิตซึ่งกันและกัน ราวกับว่าฆ่าปลาฆ่าเนื้อ มีมนุษย์หลายคนไม่เข้าร่วมวงสัตถันตรกัปด้วยความกลัว หนีไปซ่อนตัวอยู่ในที่ที่พอจะซ่อนตัวได้ตลอด7 วัน แล้วกลับออกมาพบกันและกัน ยินดีสวมกอดกัน กล่าวกะกันและกันในที่นั้นว่า มีโชคดีที่รอดมาได้ แล้วก็ตกลงกันในการตั้งต้นประพฤติธรรมกันใหม่ต่อไป ชีวิตมนุษย์ก็ค่อยเจริญขึ้นจาก10 ปีตามลำดับตามลำดับ จนถึงสมัย 80,000 ปีอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งเป็นสมัยแห่งศาสนาของพระพุทธเจ้ามีพระนามว่า เมตเตยะสัมมาสัมพุทธะ